สวัสดีครับผม ผมช่างแขกจัดให้นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวคีมปากจิ้งจกอีกสักครั้งนะฮะ นี่ครับผมนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูรายละเอียดจากตัวนี้นะครับผมนะ นี่ครับผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ครีมตัวนี้นะเป็นครีมผ่อนแรงครับเกรด A นะผมนะนี่ครับผม นี่ครับ เป็นครีมปากจิ้งจกนะฮะนี่ตัวนี้เนาะครีมหนีบปากจิ้งจกนะครับ รุ่นใหม่ครับนี่ ครับ ครีมปากจิ้งจกคอมปาวด์นะฮะนี่ action เนาะนี่สำหรับงานหนักนะฮะตัวนี้เนาะนี่ครับ นี่ครับผมนี่เหมือนกับตัวนี้ที่ผมจะ มาทดลองตัดให้ดูอีกสักครั้งนะฮะนี่ครับ มาดูครับผม ผมจะให้ดูนี่เป็นสายเบอร์4นะฮะนี่ THW นะฮะเบอร์4นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะมาตัดให้ดูนะฮะตัดแล้วปอกดู ผมว่าจะง่ายนะ เดี๋ยวผมจะลองแค่อย่างเดียวนะฮะนี่ครับ นี่ผมว่าปอกง่ายนะครับ นี่ครับสบายๆนะผมนะ แล้วก็มาตัวดำก็เหมือนเดิมฮะนี่เบอร์4นี่ครับ สบายๆเนาะ ทีนี้ก็มาดูการตัดไอ้ตัวนี้ฮะบางทีใช้ครีมธรรมดาก็จึงตัดยากนะนี่เบอร์ เป็นสายเวฟนะฮะ2x2.5นะเนี่ยผมตัดรวบเลยครับผม ง่ายๆครับเบาๆเบาๆมือเลยครับนี่ ถ้าบางทีใช้ครีมตอนนั้นก็จะตัดจึงยากอยู่นิดหนึ่งแต่ว่าก็ตัดเข้านะนี่ครับแต่รุ่นนี้มันจะผ่อนแรงได้เยอะเนี่ยตรงนี้ นี่ครับผม นี่ครับผ่อนแรงได้เยอะเนาะเสร็จแล้วมาดูสาย THW นะฮะเบอร์16ครับนี่ตัวนี้ นี่ครับ ง่ายๆครับผม นี่ครับ กดง่ายๆครับนี่สบายๆนี่ครับ สบายๆนะฮะ นี่ครับ นี่มาดูตัวนี้เบอร์25นะฮะเนี่ย TW เบอร์25สายเมนนะครับผมเอามาตัดดูแต่ว่า มันจะเข้ายากหนึ่งคือช่วงนี้มันจะแคบนิดนึงเนาะ เราก็จะพยายามใส่ไปก่อนนี่ตับแรกเนาะ ย้ำให้มันนิดนึงแล้วก็นี่ครับทีเดียวเลยนะ นี่ครับ ง่ายครับ นี่ พอเข้ายากนิดนึงนะแล้วก็ย้ำนิดนึง กดครับ นี่ครับ ง่ายครับ สบายๆครับผมนี่ ครีมถ้าเป็นครีมธรรมดานี่ถ้าไม่ใช่แบบผ่อนมันผ่อนแรงตรงนี้ได้อะช่วยผ่อนแรงตรงนี้ได้นะมันจะเหมือนจะเหนื่อยเหมือนกันเวลาตัด เรามาดูนี่ฮะ ได้อยู่มันเหนียว แบบมันเหนียวนะ ตามจริงลวดสลิงมันเหนียว มันต้องย้ำๆหน่อยเข้าอยู่นี่ ได้อยู่ ถือว่าได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่นที่ผ่อนแรงมากเลยเพราะว่าเวลาเราจะจับนะไอ้ตัวเนี้ย มันจะเหมือนมันจะดีนะ เนี่ยเหล็กตรงนี้ก็เป็นเหล็กกล้าอะไรตรงช่วงนี้ นะ รุ่นนี้เนาะนี่ครับ แต่ว่าผมก็มองดูว่าในความรู้สึกของผมนะ มันก็ คล้ายๆปากจระเข้นะแต่ว่า ผมก็อ่านตามไอ้ตัวนี้นะฮะว่าเป็นปากจิ้งจกจริงๆนะนี่ปากจิ้งจก ดูตัวใหญ่ปากจิ้งจก7 นิ้วเนี่ยนะรุ่นนี้เนาะ ไม่รู้ผมก็จะเรียกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าผมก็เรียกตามที่เขาตามที่ใบโปรชัวร์มานะ ว่าก็ เอาตามนั้นแล้วกันนะครับผมนะผมว่าใช้ได้ครับรุ่นนี้เนาะ ถ้าใครจะสั่งนะฮะสั่งของครับตอนนี้ของก็มีครับผม จะสั่งของก็ บอกที่อยู่บอกเบอร์โทรไว้นะฮะแล้วผมจะบอกเบอร์ผมไว้นะฮะแล้วก็ไลน์เบอร์ไลน์ไว้แล้วติดต่อกันทางไลน์เนาะ ผมไม่มีเก็บเงินปลายทางครับผมนะครับโอนมาผมก็ส่งไปเลยครับส่งให้เลยนะตามนี้เนาะ เพราะว่าผมก็เป็นเหมือนเป็นพ่อค้า อ่อนหัดอยู่นะผมยังไม่รู้เรื่องการทำไมผมก็นั่นเนาะหลายอย่างนะครับผมนะ ลองไปเช็คได้ที่ Shopee นะฮะ ราคา350นะฮะเนี่ยผมก็ อันนี้ผม350ผมก็ส่งฟรีเหมือนกันนะครับ ส่งฟรีนะฮะเฉพาะถ้าเป็นภาคใต้นะฮะหรือภาคเหนือที่ ถิ่นทุรกันดารบวกเพิ่มอีก50 บาทนะฮะแต่ในเขต กรุงเทพนะฮะหรือว่าแถว อุดรขอนแก่นนะฮะราชบุรีสุพรรณบุรีนนทบุรีนครปฐมเนี่ย ราคานี้ฮะไม่บวกนะฮะผมนะนี่ครับผมมีที่ล็อกอย่างดีเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ก็ปากนี้คมมากเลยนะพูดถึงว่านี่ผมตัดไปตั้งเยอะแล้ว แต่ตรงนี้ยังไม่มีปัญหานั่นเนี่ย นี่ครับ ยังแบบสบายๆเลยตัวนี้เนาะ นี่ครับผม นี่ครับ ดีอยู่ครับตัวนี้เนาะ นี่ครับผม ยังไงก็ถ้า ต้องการของนะฮะสั่งได้เลยครับผมนี่ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ